สวัสดีครับ วันนี้พบกับผมไมค์สกายนะครับ วันนี้มาดูท่อสูบน้ำมันดีขึ้นแล้วนะครับผม นี่เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆเลย อ๋อน้ำเวียนหมดเลยนะครับผมตอนนี้ก็ น้ำเวียนน้ำเข้ามานะครับเข้ามอเตอร์ เข้ามอเตอร์ อ๋อเข้า speed เดี๋ยวมาทำการเชื่อมต่อก่อนดีกว่าทุกคน นี่นะครับ วันนี้จะมาเร่งเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับผม เอาเรื่อยๆพอนะครับวันนี้ มันทดสอบกันมันจะร้อนไหม ผมขออนุญาต เอาแผ่นอะไรมาปิดแป๊บนึงนะครับตรงเนี้ย นี่เดี๋ยวมันน้ำมันร้อยนะครับ ลึกมากเลยทุกคน ทุกคนนี่ก็ตั้งเลยนะครับผม อยู่ตรงไหมอยู่ตรงไหมนะครับมาลองดูก่อน เดี๋ยวที่ตั้งแป๊บนึงนะครับ อ่ะก็พร้อมแล้วนะครับมาเริ่มกันเลยนะครับผมเรื่อยๆนะครับ แค่นี้พอนะครับทุกคน เบาๆไปก่อนนะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูสุดๆนะครับผม แค่นั้นพอนะครับ มาลองกันนะครับ ประมาณนี้เลยนะครับผม ไม่มีที่ดักนี่คือจบนะครับ ไหลมันน้ำแน่นอน น้ำก็ใกล้แล้วนะครับเชื่อมหมดแล้วนะครับ ต้องอีกนะผม เอาอีกนะไม่พอนะครับผม มันเร่งได้เยอะ <laughs> น้ำเวียนดูน้ำเวียนนะครับน้ำเวียนนะครับผม น้ำกันหมดแล้ว หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับผม